มันอ้วนขนอะไร ไม่ใช่ <laughs> เฝ้าแม่นะคะ โอ้ยข้าวโพด นี่ ว้ายลูกนี้ฝาแฝดมั้ง ว้ายฟักแมวฝาแฝด ว้า เดี๋ยวก็มืดแล้วทุกคนหนาวมาแล้ว ว้าย อุ้ย โอ้ยลูกสาวมานะคะ ก็เลยยุ่งทั้งวันเลยโป๊ดพริกคุณหนึ่งต้นนี้มันคือมาพึ่งดอกเลยมันจะหนาวแล้ว จะเคลียร์สวนแล้วทุกคน ว้าย เฮ้ยหนาวหนาวหนาว สวัสดีค่ะ อุ้ยนี่ขนาดใส่สามชั้นแล้วนะเนี่ยทุกคนจ๋าคือหนาวแท้ คุณหญิงออกมาว่าจะ เก็บมะเขือเก็บอะไรนิดหน่อยนะ ลูกสาวมานะคะ ลูกสาวในช่างมา ก็เลยอยู่ทั้งวันนั้นเข้าไปบ้านข้างในบ้านกับพ่อแล้ว คุณหญิงก็เลยออกมาข้างนอกเอ้า <laughs> ลินดี้ โอ้ยทุกคน ฤดูใบไม้ร่วงแล้วเนาะมันก็แบบอู้แอปเปิลก็ร่วง ลูกแพรก็ร่วง โอ้ย เดี๋ยวนี้ก็จะค่ำเร็วแล้วนะทุกคนค่ำเร็วขึ้น สว่างแบบช้า ปกติเนี่ยตีห้าสว่างแล้ว ตอนนี้ว้ายหกโมงเช้ายังไม่สว่างเลย ป้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสวนทางนู้น เมื่อกี้ยังมีแดดอยู่เลย นี่ โอ้ย ผักตรงนี้คือ <laughs> งามแล้วเนี่ยเอา โอ้ย มีมะเขือเปราะไหมเนาะเนี่ยนะ มีลูกไหมเนาะ ตรงนี้เอามาลงแบบหลังจากที่มันเอาสลัดออกหมดนะทุกคนดู ดูฟักแมวคุณหนึ่งป๊อดห้อยตรงติงตรงติง มองไม่เห็นบ้านน้อยในสวน โอ้ย ดูผักเคผักเคมันทนหนาว แต่ตะไคร้เนี่ย ถ้าหิมะลง ตายจะต้องขุดเข้าบ้านใส่กระถาง นู่นแมงลักก็งามตรงเนี้ย มา นี่ กินเยอะเนี่ยนี่นะ กินเยอะ ตาเป็นอะไรลูกไหน ดูแม่ดูให้มา คันยุกยุก อู้ลูกแพรลูกนี้ สุกแล้วสุกคาต้นเลยทุกคนดู อ่า สุกคาต้นเลย อุ้ย เหลืองนวลเหลืองอลาม ต้นนี้ ยังอยู่เต็มเลยเนี่ย ต้นนี้เป็นลูกแพรพันเนย ลมพัดแรงแรง เมื่อวานทำคลิปไม่ได้เลยเนี่ย เมื่อเช้าก็ยังพัดอยู่นะว้า ต้นพริกยักษ์มันล้มไหมทุกคน มันหนักป้าต้นนี้ ต้นนี้ก็ดกพอต้นนี้ นะ อันนี้พริกหยวก ว้าย คือมือเย็นเหรอ โอ้ยมะเขือตอแหล ปีนี้ได้กินมะเขือแบบ สะใจไวโจมาก ชอบกินมากทุกคน ข้างล่าง เต็มเลยว้าย จะร่วงไหมล่ะลูก โอ้ยนี่นี่ กินไหมจ๊ะทุกคนจ้ะ โอ้ย กำลังขบเพาะ อืม ปลูกได้กินสะใจมาก ปีนี้ นี่ ว้าวคือเย็นนะมือแท้เลย โอ้โห อึ๊บ นี่ มะเขือยาว <laughs> มะเขือยาวเพิ่งมาติดลูกทุกคน ฮัลโหล มะเขือม่วงฮัลโหลมะเขือม่วงมันมีหนามนี่ ฮัลโหลเบบีนี่ อยู่ตรงนี้อึ๊บ นี่โห โอ้ต้นนั้นยิ่งดกแล้วนะ ลินดี้จะเล่นวิ่งไล่จับทุกคน จับแมวกันนะ จับแมวกันนะ มีหนู มีหนูล่ะ มีหนูล่ะ <laughs> มาทางนี้มาทางนี้นี่ โอ้ยห้อยเต็มเลยทุกคนดู นี่เอา <laughs> หักมา กระถางก็เยอะเลยนะ นี่นะมะเขือ วาย หนาวหนาวมาแล้วลูกเอ้ย หนาวมาแล้วปีหน้าปลูกกันใหม่ เฮ้ย ได้พอกินก็มีแหงแล้ว <laughs> ได้กินมะเขือเปราะก็มีแหงว้าต้นนี้ดกแท้ ปลูกในกระถางก็ดกทุกคน เฮ้ยยู <laughs> อะไรอ้วน อ้วนตุ๊ปุ๊อยู่นะ มันอ้วนขนอะไรไม่ใช่ <laughs> เฝ้าแม่นะคะ มันอ้วนแต่มันกินเยอะมันกินสามสี่รอบวันหนึ่งลินดี้ ต้องเอาที่ซื้อที่แบบนางชอบนะคะ ไม่งั้นนางจะไม่กินคุณนายจะไม่กิน โอ้ยมะเขือตอแหล ว้าย <laughs> ต้นนี้คือเป็น จะเหลืองละมันหนาวน่ะ หนาวไปอีละ ตรงนี้ก็ แมงลัก นู่นข้าวโพดคุณเอง โอ้ยข้าวโพด นี่ ใกล้จะได้เก็บต้มแล้ว เมื่อกี้ตอนเก็บให้ดูมันยังอ่อนๆอยู่ อันนี้มันจะแก่แล้วรอสักหน่อย ว้ายคุณเองคือมื้อเย็นนะหนาว อุ้ยฝักนู้นยังยังโอ้ยข้าวโพดข้าวเหนียวสิได้กินแล้วค่ะ ทุกคนจ้ะ ขี้มูกสิย้อย <laughs> ว้ายหนาว เฮ้ย หนาวมาเยือนแล้ว โอ้ยหน้าร้อนทำไมมันสั้นจุดจู แป๊บแป๊บผ่านไปแล้วเนาะทุกคน เฮ้ยเสียดาย ปีหน้าเรารอ summer กันใหม่ summer หมดแล้ว เศร้าใจยิ่งนะมาตรงนี้มามุมนี้ ไม่ได้พามานั่งเล่น <laughs> หน้าบ้านน้อยเลยทุกคน งานเยอะหลาย <laughs> เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่ นี่แหละ ปลูกผักมันก็ต้องแบบดูแลโอ้ยฝักแมวไหนลูกไหน ทุกคนจ๋ามันดกอีกแล้วนี่โอ้ดูดูความดก ยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง ว้ายลูกนี้ฝาแฝดมั้งว้ายฟักแมวฝาแฝด ว้า <laughs> ดูก็เป็นแนวนี้แบบนี้เอาโอ้ฟักแมวฝาแฝดว้าลูกนี้ลูกใหญ่โอ้คืองามแท้คืองามแท้ปลูกหยังก็งามแท้คุณเองเจ้านี่โอ้ยก็คนมันงามเนาะ <laughs> ได้โม่ไปขี้มูกก็สิย่อยจ้า ทุกคนจ้าโอ้ย ดกมากอลังการงานสร้าง มุด ขอมุดมุดนะกองปุ๋ยหมักคุณนี่ ตรงนี้ ตรงนี้ก็เยอะ นี่ก็อวบอ้วนมาเด็ดง่ายง่ายเด้ทุกคนดูนะนี่ปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยหมักโอ้ยต้นกล้วย โดนฟักแมวทับ ขี้แตก โอ้ยนู่นดูความดกสิดูนะดูนะดูนะมันลูกงามมากเลยดิห้อยตรงเต็งหนักไหมล่ะลูกเอ้ยดูนี่โอ้โหนู่นนะเป่งเป่งมาแล้วเอาถั่วก็มาเป็นฝักตอนจะหนาวนี่เอาโดนน้ำฝนเลยเมื่อกี้นึกว่ามันตายแล้ว โอ้ยทุกคนหนาวว้ายมือเย็นแล้ว เย็นมือทุกคน จะเข้าบ้านแล้ว โอ้ยโหระพาเอ้ย สู้หนาวแต่เดี๋ยวหนาวมาตายเรียบ ทุกคนจ๋าโอ้ยหนูนะพริก ว่าจะเก็บอีกมือชาแล้ว นี่อยู่ใต้หลังคานี่ก็มีในกระถางนะโหระพา อย่างงามเลยค่ะ อย่างงามเลย ยกเข้าบ้านก็ไม่มีใครดูแลให้ออปีหน้าปลูกใหม่ทุกคน เดี๋ยวกลับเมืองไทยก็โละหมดเลย เพาะใหม่ปลูกใหม่ดู